โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่องไอแสบแหกสูตรนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในวันนี้นะ นะครับมาทำคลิปกันอีกแล้วนะมาเอ้ย คือถ้าเสียงไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้นะไม่ได้อัดในแบบโดยใช้ไมค์นะครับตอนวันนี้อัดในโน้ตบุ๊กนะนะครับอัดในโน้ตบุ๊กนะครับอาจจะ มีเสียงเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในรายการแนะเกมดีหาเงินง่าย อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ โอเคตบมือให้กับตัวเองเนี่ยไม่มีใครตบให้พี่ก็ตบเองนะครับ <coughs> โอเคก็นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในอ่าสล็อตนะครับของค่าย Pragmatic Play นะครับหรือทุกคนรู้จักกันในค่าย พี พี นะครับก็วันนี้ เกมดีหาเงินง่ายของเราจะเป็นเกมอะไรนะครับก็มารับชมกันได้นะครับมาตอนนี้นะครับพี่อยู่ หน้าเว็บแล้วนะครับหน้าเว็บแล้วนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าตอนนี้พี่เล่นอยู่เว็บไหนนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากมีทุนนะ ยังไม่มีทุนนะครับอยากมีทุนนะสามารถเข้าไปกด ติดตามกดถูกใจนะครับแฟนเพจพี่ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้แฟนเพจไว้ให้ด้วยนะครับด้านล่างคลิปนะครับมันเป็นยังไงมันบอกผิดว่าถูกเนี่ยอืมนะครับไม่เข้าใจตัวเองนะพูดผิดพูดถูกนะ นะครับ อาจจะมีเสียงเบาเสียงดังไปบ้างนะครับต้องขอโทษขออภัยนะ เสียงมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะไม่ได้ใช้ไมค์นะครับอัดในโน้ตบุ๊กนะเป็นไมค์ของโน้ตบุ๊กนะครับ <coughs> โอเคโอเคโอเค นะครับ ก็เดี๋ยว หาเกมเลยแล้วกันนะครับเกมดีหาเงินง่ายของ เราในวันนี้นะครับมาดูกันว่าพี่จะเล่นเกมอะไรนะ รอบนั้นพี่เล่นอะไรไปนะคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วพี่เล่นไอ้ Fruit Party หรือเปล่านะครับแต่มันไม่แตกนะมันไม่แตกนะครับ Fruit Party นะครับ ไม่แตกนะ ก็ วันนั้น Fruit Party ไม่แตกอ่ะเดี๋ยว เรามาเล่นเกมนี้ละกันนะครับ The Kraken นะครับ The Kraken เนี่ย ไอเกมเจ้าปลาหมึกนะเออนี่ครับใครที่เคยดูหนังแบบเกี่ยวกับเทพจงเทพเจ้าจะรู้นะครับว่า The Kraken มันคืออะไรนะครับมันคือ ปีศาจใต้ท้องทะเลนะครับเป็นลูกน้องของอ่า เฮดิสนะครับเป็น ปีศาจที่กลืนกินทุกอย่างนะครับ ล้มอ่า พ่อของไอ้ทวยเทพนะครับเป็นพ่อไอ้เขาเรียกเทพอะไรก็ไม่รู้นะเออนี่ครับไปหาดูกันเอานะมันมีหนังอยู่นะครับหนังที่พี่ชอบดูนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับ The Kraken ก็ไอ้ Clash of the Titan นะครับเป็นสงครามเทพประจันบานนะครับพี่จะติดตามทุกภาคเลยนะครับเป็นหนังเก่านะหนังเรื่องนี้นะครับแต่ก็สนุกนะครับมันมากนะสำหรับใครที่ชอบเรื่องเทพเจ้าสงครามอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไปสามารถดูกันได้นะครับ โอเคเข้าไปในเกมเลยละกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่อ่า เฮ้ย ฮัลโหล คลิกไม่เข้าคลิกไม่ขึ้น ตอนนี้นะครับขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับตอนนี้ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะหาว่าไม่หลับไม่นอนกันนะครับก็วันนี้มีทุนอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะมีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับเข้าไปเล่นไอ อะไรนะเข้าไปเล่นฟู้ดปาร์ตี้นะครับแต่มันไม่แตกนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาลุยกันในเกมนี้ละกันนะครับพี่จะพยายามหาเกมที่แบบว่าซื้อ free spin มาเล่นก่อนนะครับในค่ายของ Pragmatic Play นะหรือค่าย พี พี นั่นเองนะครับเดี๋ยวพยายามหาเกมที่มันซื้อฟรีเกมได้มาเล่นให้ดูก่อนนะครับ แล้วพอหมดเกมที่ซื้อฟรีเกมได้แล้วนะครับเราจะไปเล่นเกมแบบใช้ดวงล้วนๆนะไม่ต้องซื้อฟรีเกมนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถบวกกันได้ไหมนะมาดูกันแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะหาตังค์ให้เราได้หรือเปล่านะครับเอาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอดู bet สูงสุดหน่อยละกันนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับชอบอยากชอบดู bet สูงสุดนะครับทุกเกมนะ พี่จะอยากดู bet สูงสุดตลอดเลยนะครับ โอเค bet สูงสุดก็คือ สามพัน บาทนะครับ bet ต่ำสุดก็หกบาทนะ นี่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายกันนะครับแพงสุดก็คือไอ้กล่องเนี่ย The Kraken เนี่ย ต่อมาเป็นฉลามนะครับเต่าน้อยนะปลาอะไรก็ไม่รู้ยิ้ม ฟันเหลืองเชียนะครับแล้วก็ปลาตัวสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ เอ เค วาย เจ นะครับแต่ไม่มีเลขสิบนะครับ free spin ก็จะเป็นรูปเรือนะครับ รูปอ่า เรียกพวงมาลัยเรือนะครับแล้วก็กล่องสมบัตินะครับเข้าสาม สามอันนะครับก็จะได้ free game นะครับ อ๋อแล้วก็น่าจะมีแบบ อะไรเอ่ย ขออ่านคร่าวๆแล้วกันนะครับพี่ก็ ไม่อยากอ่านมากเอาตารางการจ่ายนะ ตารางการจ่ายมีถึงสี่สิบลายนะครับ อ๋อ free spin มีสี่สิบลายนะครับแต่เกมหลักมีแค่ยี่สิบลายนะครับ โอเคอ่านไปคร่าวๆนะครับก็ ลุยกันก่อนเลยแล้วกันนะ เอ้า เพิ่งเข้ามาก็ได้ feature พิเศษแล้วนะครับ เอาอันไหนดีอะ เอาอันกลางแล้วกันนะครับ feature พิเศษอันกลางนะครับ อะไรเอ่ย เพิ่งกดนะฮะได้ feature พิเศษนะครับ เอาอันแรกแล้วกันนะฮะ Wild Spin นะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ เออ วายสปินอีกเนี่ย อุ้ยได้สองอันนะครับ อันนี้อีกนะครับ โอ้โห น่าจะเก็บนะครับ กดครั้งแรกก็ได้ feature พิเศษเลยนะครับ เออ มาดีว่ะ มาดีว่ะ มาดีแค่ช่วงแรกหรือเปล่านี่ครับ อืม free game จะเข้าในช่องหนึ่งอ่าหนึ่งสามห้านะครับ ก็เดี๋ยวเราหมุนไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ free game กันนะครับ ขอหาแบบอะไรสวยๆงามๆที่มันเข้าตาก่อนนะครับ อืม โอเคนะครับ ได้แล้วอะไรที่มันสวยๆงามๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นหรอกเข้าอยู่แล้ว เดี๋ยว ผ่อนเสียงหน่อยแล้วกันเนี่ย โอเคเลือกเลยแล้ว อ่ะ อ่ะ เท่าไหร่แล้ว สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ไม่เกินแปดแน่นอน โอเค นะครับ แปด แปด free spin นะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ ซื้อ free game หกร้อยนะครับ ฉลามจ๋าแต่ไม่มีวายนะครับ ยังคูณหนึ่งอยู่นะครับ เราจะรอวายไอ้ที่เป็นตัว The Kraken มา เออ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ คูณคูณสองไปนะครับ โอ้โห ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะ เหลืออีกกี่รอบเอ่ย เหลืออีกสี่รอบนะครับ มาดิ โอ้โห มาตัวเดียวนะครับ วายมาตัวเดียวนะ จบแล้วนะครับ เลย เออ มาอีก มาอีกตัวนี้ครับ คูณสี่ คูณสามนี่ครับ เหลืออีกสามรอบนะครับ อีกตัวไปลูก เดอะคาเคน แถวสามไม่มานะครับ โอเคนะครับ มาอีกตัวนะครับ สามตัวนะ คูณสี่นะครับ เดอะคาเคนมา เดอะ เดอะคาเคนมาลูก เป็นยังไง นะครับ เป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ เท่าไหร่เอ่ย ได้ได้ทุนคืนไหมนะครับ สามร้อยนะครับ ไหลไปแล้ว สี่ร้อยแล้วนะครับ โอเค สี่ร้อยยี่สิบ ได้ทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยสองบาทนะครับ ก็ ถือว่าได้กำไรนะครับ หนึ่งร้อยสองบาทนะ โอเค เราจะหมุนไปต่อกันนะครับ ยัง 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 ยังไม่มีอะไรสวยๆงามนะครับ อืม อะไรกันครับเนี่ยอ่ะเสิร์ฟให้เขาหน่อยแล้วกันนะฮะ <coughs> โอเค ซื้ออีกแล้วนะครับหกร้อยนะ น่าจะไม่เกินเจ็ดเกินแปดนะครับเหมือนเดิมนะดูแล้วนะครับ อืม อุ้ยรอบนี้ได้เก้านะครับ รอบนี้ได้เก้านะฮะ มาดูกันเก้ารอบจะเป็นยังไงนะครับจะเกลือไหม โอ้โห มาหนึ่งตัวนะครับคูณสองไปนะ ถ้าไอตัวปลาหมึกมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ เราจะโชคดีมากนะครับเพราะ ถ้าครบสามตัวเมื่อไหร่มันจะคูณสี่ทันทีนะครับเวลาเข้าแล้วแบบเข้าหนักมาก เหลือห้ารอบเนี่ย เคมาสองตัวนะครับ คูณสามไปแล้วเนี่ย โอ้โห อีกสามรอบ ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่ลูก ยังเบาอยู่ลูก ตอนนี้น่าจะขาดทุนนะครับที่ดูแล้ว อีกสองรอบนะครับ <laughs> เราไปอยู่ข้างหลังหมดเลย <laughs> โอ้โหแล้วมาตอนนี้นะครับคูณสี่แล้ว <laughs> ว่าแล้วนะครับได้มาสองร้อย หนึ่งบาทนะครับขาดทุนไปนะฮะขาดทุนไปสามร้อย มาแบบนี้นะครับเราจะซื้อเบ็ดพันสองเลยหรือเปล่า เดี๋ยวข้อมูลไปก่อนแล้วกันนะครับ อีกหน่อยลูก ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วล่ะ อืม ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วแหละนะครับ โอเคนะครับรอบนี้นะครับเบ็ดพันสองนะน่าจะไม่เกินแปดรอบนะครับตามธรรมเนียมของเขานะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับ โอ้โห ได้เจ็ดรอบนะครับ ตายตายไอ้วังตายแน่ ตายแน่ๆนะครับเจ็ดรอบ อื้ออ้าวมาหนึ่งตัวนะครับเหลือห้ารอบเนี่ยจะรอดไหม ถ้าหมุนอีกสามรอบแล้วเข้าทั้งสามรอบเนี่ย มันจะดีมากนะครับคูณสามเนี่ย โอ้โห วิ่งไปอยู่สกไกลเลย อีกสองรอบฮะ โอเคว่าไป อีกสองรอบ คูณสี่มาแล้วนะ แล้วมาตอนนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อย่างน้อยๆก็ โอ้โห ยากเนี่ยครับ ยากเลยแบบนี้ ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทเนี่ยครับ โดนไปนะ ขอหมุนไปหาอะไรสวยๆงามๆก่อนแล้วกันนะครับ ยังยัง ซื้อเลยแล้วกันนะครับ เท่าเดิมนะฮะ พันสองเนี่ย ไม่ต้องให้ลุ้นหรอกพวก นี่ถ้าแบบว่าซื้อแล้วไม่เข้านะครับ หยาบเลยเนี่ย งานหยาบ เราเลือกเลือกข้างบนไปแล้วนะครับ เราจะเลือกสายข้างล่างเนี่ยครับ เดินต่ำเนี่ย เดินต่ำเนี่ย หกแล้วนะครับ เจ็ด แปด นะครับ เก้า นะครับ โอ้โห ได้เก้าเนี่ย สะสมไปนะครับ เอามาสองตัวนะครับ รวดเดียวสองตัวเลยนะครับ มาดูกันรอบนี้จะรอดไหม เดอะคาเคนมาลูก ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่นะครับ ขอหมึกมาอีกตัวหนึ่ง อีกสองตัวก็ยังดีนะครับ โอ้โห ข้างหน้าไม่มีนะครับ เดอะคาเคนนะ รีห้ารอบนะครับ ยังไง ยังเบาอยู่ นี่ครับ คูณสามมารอบเดียวเองนะครับ มาสองตัวรอบเดียวเองเนี่ย ตัวที่สามยังไม่มาเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ แบบนี้เนี่ย มาให้เราดีใจนะครับ มาทำให้ฉันดีใจ เออ ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่ได้นะ แปดร้อย โอ้โห โคตรจบนะ คูณสี่มา สุดท้ายนี่ครับ แล้วได้อะไร น่าจะตัวแพงน่าจะเป็นไอปลาเนี่ยปลาตัวสีเขียวๆนะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทนะครับ รอบนี้ซื้อไปพันสองนะครับบวกมาพันห้าเท่ากับบวกมาสามร้อยนะครับ แต่เรายังไม่ได้ทุนคืนนะ นี่ครับเราเข้ามาห้าพันนะครับตีเป็นเลขกลมๆนะ ห้าพันสามเนี่ยที่เราเข้ามานะ ตอนนี้สี่พันหกนะครับเราก็จะลุยกันต่อ จะลุยกันต่อไปนะครับ อืม จัดไป เนี่ยครับพี่จะขอเล่นอีกไม้ไม้นี้แล้วก็ไม้หน้าแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวถ้า ไม่เข้าหรือเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายเกมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเอ่อพี่มารีวิวเฉยๆนะครับไม่ได้กะว่าจะแบบมาโปงบางโปงบางเก็บ นะครับก็เรามาเล่นให้ดูกันนะครับว่าเกมไหนเล่นดีเล่นง่ายหาตังค์ง่ายนะครับ สองสี่หกเจ็ด โอ้โหได้เจ็ดรอบ ตายอย่างขีดนะรอบนี้เนี่ย <laughs> เวาไปหนึ่ง <laughs> มาหนึ่ง เอาวิ่งกันต่อไป อีกสามรอบ หมึกไม่มาเลยลูกเหลือสองรอบ หมึกมาสองตัวนะครับเหลือสองรอบนะ ถ้าจะไม่รอดนะ โอเคเหลือรอบสุดท้ายนะครับ โอเคได้มาแปดร้อยนะครับ ขาดทุนไปนะฮะ เพิ่มเบ็ดไปแล้วกันนะครับ เราจะซื้อที่ไม้พันแปดนะครับ มาดูกันไม้นี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ เราเล่นสายแบบสลับอย่างนี้เอาละกันนะครับ สองสี่หกนะครับ โอ้โหได้เจ็ดรอบเหมือนเดิมเนี่ย เจ็ดรอบเหมือนอย่างเคย เอาอีกแล้วหน้าดีทีเหลวอีกแล้ว หน้าดีเหมือนรอบนั้นอีกแล้วเนี่ย หน้ามาอย่างดีเลยมาสองตัวโป่งปังโป่งปังเนี่ย <laughs> ขำว่ะ อืม ได้อะไร ได้อะไรลูกได้ฉลามนะครับแพงกว่าปลาตัวสีสีเขียวนะครับ ได้เท่าไหร่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ก็ยังดีนะครับ ที่ยังได้นะ เหลืออีกสามรอบนะครับ ว้าวปะ ไอตัวคาเค้นไม่มาเลยวะ นะครับเหลืออีกสองรอบ รอบสุดท้าย โอ้โห <laughs> เท่ากับว่านะครับได้ทุนกลับมานะครับ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะนะครับ กะจะเลิกแล้วนะนะครับ แต่มันไม่เข้านะครับมันแบบ ค้างคาใจนะฮะ เพิ่มเบ็ดแล้วซัดไปอีกไม้แล้วกันนะฮะ เอาให้สุดเอาให้สุดนะครับ โอเค ปิดวงล้อหมุนเร็วก่อนนะครับ ซื้อไปเลยนะฮะ สองพันบาทนะครับไม้นี้ ไม่เลือกละเอาแบบทิ้งๆขว้างๆนี่แหละ สาม หก เจ็ด โอ้โห
แล้วแบบ
ได้เจ็ดรอบอีกแล้ว ตายอย่างเขียดนะครับว่าไปหนึ่ง ดอก คูณสี่มาช่วงท้ายนะครับ โอเครอบนี้ก็ได้กลับมานะครับ โอ้ โอ้ เจ็บว่ะเจ็บว่ะนะครับ โอเคนะครับก็ น่าจะวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเรานะครับ พี่ก็จะไม่ขอต่อแล้วกันนะครับก็ถือว่าเกมนี้นะครับก็ดีนะครับดีอยู่นะดีอยู่นะนะครับมีซื้อฟิวจงฟิวเจอร์นะครับไม่ต้องแบบไปรอให้แบบเสียเวลานะครับ ก็อยู่ที่ดวงคนด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อ มันอาจจะแบบว่ามาช่วยให้เราแบบไม่ต้องไปรอฟรีเกมก็จริงนะครับแต่ก็อยู่ที่ดวงคุณด้วยนะครับถ้าดวงคุณไม่มานะครับมันก็จะเป็นแบบพี่ในวันนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับพี่มาจัดหนักจัดเต็มมันแน่นะครับขอไปเก็บทุนมาก่อนนะฮะไปหาทุนมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับในเกมนี้นะแต่เราจะ รีวิวเกมใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเราจะจะยังไม่กลับมาเล่นเกมเก่านะครับพี่จะพยายาม หาเกมดีๆนะครับมาเล่นและรีวิวให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเป็น อี พี อี พี ไปนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ นี่ครับกดไปที่ทั้งหมดเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นเว็บด้วยกันกับพี่นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์และแอดไว้ด้านล่างนะครับโอเคเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ